เอาเครื่องจักรขึ้นรถแล้ว จะเอาไปส่งประยุ วันดา
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try.
ตอน ตอนคนเกษียณกำลัง หารายได้พิเศษ
I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow.
อยากหารายได้ เอาจักรมาส่งที่ยุวันดา
I never listen to your cries of pain.
นั่นน่ะ จัด จัดการเองเลย
You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain.
คนเกษียณขยันหา จักร
Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me,
Ja,
อืม
I never make it up, okay?
คนเกษียณ
Oh no, oh no.
พิเศษ เอาจักรมาส่งซื้อจักรต่อจากอังกฤษยองอีก
อืม
แชมเปี้ยนลองแชมเปี้ยนดู
เออแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
เนี่ยไม่ยอมอยู่เฉยนะคนเกษียณนะ
โอเค เชิญ
หารายได้ พิเศษ
Und dann Aussande wie wohin?
Hier.
Da Aussande diese hochheben und dann die List muss Steckdose rauf.
Und aufpassen, ne?
Ja, ja, ja.
Wenn die Finger gelocht sind, ne?
Ja. Und dann, wenn wir die unten so sieht auch genau wie andere.
Kannst du ohne.
แช่เท้าแช่มือ นี่แล้วเครื่องมือนี่ แล้วก็ถ่ายด้วยนะไอ้นู้นน่ะ
เนี่ยคนเกษียณอ๋อ ได้ใบเอ่อประกาศมาแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับทำเอ่อ่
ใช
เอ่อทำเล็บ
ใช่
ทำที่นี่มันต้องมีใบเนาะใบประกาศเนาะ
ใช่ใช่ นี่
มันไม่เหมือน
กันกงเนี่ยกรรไกรตัดเล็บตัดหนัง
อืม นี่ต่อคนเกษียณหารายได้พิเศษใช่ไหมนี่
ใช่ อยู่ว่างไม่
ทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้
อยู่ว่างไม่ได้
อยู่ว่างไม่ได้มีใครสนใจก็มาทำเล็บใช่ไหม
ตัดขากางเกงเนี่ย เป็นชุดของใครของมันเนี่ย ถ้าใครมาทำเราก็จะแยกให้เลยนี่ แยกที่ตัดเล็บ
นี่คือเครื่องมือทำเล็บเนาะ
นี่กรรไกรนี่ถุง
มีคนมาทำไหมคะมีคนมาทำไหม
มีแต่แม่แหละยังเรายังไม่ได้นั่นเลย
เหรอ
เพราะเรายัง ถ้าทำจริงเราต้องไปซื้อโซฟาหนึ่งตัวมา
อืม อืม
ถ้ามีคนมาแต่นั่งอย่างนี้มันก็จะเมื่อยไง
อืม
ก็จะไปซื้อโซฟามาอีลุงก็ไม่อยากให้ทำไง
อืม
เนี่ย เนี่ยเครื่องเล็กๆพวกนี้พี่ก็เนี่ยเห็นไหม
อืมนี่อันนี้คือ
เอาไว้เอาเอาไว้แค่ขัดไอ้นี่เฉยๆขัดให้มันเงาไง
อันนี้ขัดอะไรคะ
ให้เล็บเงาเวลาเราเราทำเสร็จใช่ไหมให้เล็บมันเงา
อ่าอันนี้คืออะไรคะ
ก็เหมือนกัน นี่อีสามอันให้ไปเมืองไทยอันหนึ่งเลยค่ะเนาะ เนี่ยแล้วทำทำให้ดูเนี่ย
อือฮึ
พี่ไม่เอาเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่แล้วมันมันนั่นมันจะร้อน
อือฮึ
แล้วทีนี้ไอ้ ไอ้นี่นะเดี๋ยวนะนี่อยู่ไหนวะตอนนี้ นี่ นี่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 เครื่องเครื่องมันอยู่ในนี้เนี่ย ไอ้ ไอ้เครื่องเล็กใครถ้าเขาทำเล็บเขาก็รู้อยู่หรอกเนี่ยเห็นไหมไอ้ที่ขูดเล็บพี่ไอ้ขูดหนังพี่ก็มี
อือฮึ
เนี่ยขูดหนังเนี่ยขูดหนังเนี่ย
อือฮึ
พี่ก็มีใบมีดเนี่ย
อือฮึ
เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมันบ้านไอติ๊กแหละเนี่ยแต่ของเราเครื่องเล็กไงของเขาเครื่องใหญ่พี่ว่ามัน
อืม
มัน ปกติพี่จะไม่ทำเครื่องนอกจากมันลบตรงนี้หน่อยนึง
อืม อืม
เราทำเครื่องไม่ได้หรอก เพราะหนังไม่สะอาด คนทำเครื่องแล้วแต่ละทีเห็นไหม
อืม อืม
หนังไม่สะอาด ที่ชอบตัดแบบธรรมชาติเหมือนของเราเมืองไทยละ
อืม
ตัดแล้วเนี่ยเครื่อง
อืมดูตะกร้าน่ารักจังเลยเนาะ
นั่นแหละเขาให้มาเขาซื้อของให้เราก็มาใส่พวกนี้แหละ
อืมอืม อืม
แต่ถ้าเรานั่นจริงๆเราต้องออกออกจากตะกร้านะ
นี่ก็คือเกษียณแล้วก็อยากหารายได้พิเศษใช่ไหมนี่
ใช่
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมซื้อเครื่องมือเยอะ
หาจากหานู่นหานี่ไม่อยู่นิ่งใช่ไหม
ไม่หรอก ตัดขากางเกงไง
อืม
ทำเอวเข้าเอวออก
อืม
อืมนั่นแหละ
เดี๋ยวหน้าร้อนก็ทำสวนอีกนะสวนอยู่บ้านอืม
เออ คืออยู่บ้านแล้วนี่ทำไงได้ล่ะ
อืมอืมอืม
พี่ก็ทำของพี่อย่างเงี้ยเนี่ย
เอาฝากเผื่อมีลูกค้ามาหาบ้างใครสนใจก
ฝากด้วยนะคะใครสนใจติดต่อมาได้ค่ะ
็ เบอร์โทรไหมจะใส่เบอร์โทรไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาเบอร์โทร เดี๋ยวใส่เป็นลงข้างล่างให้นะ
ศูนย์หกศูนย์ เก้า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 สามตัวสามสองตัวหกหนึ่งตัวค่ะ
โอ้โห หน่วยออกเลย
เออ นั่นแหละ อืม เอ้าได้หลุดอีกแล้วเหรอ
ต้องดึงนะดึง อืม
โอ้ย
อืม
ไปนะคะไว้เจอกันค่ะใครมาติดต่อมาได้นะคะ
ติดต่อหาพี่ยุได้โดยตรงเลยถ้า
คน คนแก่อยู่บ้านเฉยๆอืม
ถ้าใครทำเล็บ ทำเล็บตัดขากางเกงเย็บหน้ากากเล็บเออทำทุกอย่างอะตอนเนี้ย
หน้ากากทำไม่เป็น
เอาหัดทำ <laughs> โอเค
<laughs> ตัดขากางเกงแก้กางเกงบ๊ายบายค่ะ
บายบายเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จ้า